สวัสดีครับ ผมไกด์กรจาก พี ซี Center Group นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ยุโรปนะครับผม นะฮะ เดินทางมาท่องเที่ยว เดินทางนำร่องเพื่อให้นักท่องเที่ยว คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับเห็นแล้วว่า ยุโรปเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยวได้ตามปกติแล้วนะครับผมไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวบางคนคิดว่าทางยุโรปเนี่ยแบล็คลิสต์คนไทยนะครับจัดให้เป็น red list บ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับอันนั้นคือทุกคนดูข่าวที่บ้านเรานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพียงแค่ว่านักท่องเที่ยวคนไทยทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนก่อน นะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก่อนจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็ทำการตรวจ พี ซี อาร์ test หรือว่า antigen test นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เดินทางมาที่ยุโรป เมื่อถึงที่ยุโรปแล้วเนี่ยเราก็ ผ่านการตรวจคนเข้าเมืองผ่านตม.ตามปกติแล้วก็รับกระเป๋าจากนั้นเราก็ไปเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆที่เรา plan เอาไว้นะครับผม อ่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พัก นะสถานที่รับประทานอาหารเนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปใช้บริการต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ ปกตินะครับเขาปกติอยู่แล้วนะฮะจากนั้นแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะเดินทางไปยังประเทศอื่นๆได้ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีออสเตรียสวิตฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ เยอรมัน อะไรพวกนี้ไปได้หมดเลยนะครับผม นะดังนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าไปวิตกจริตกับข่าวบ้านการเมืองของเรามากนะครับมันจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมก็ไม่รู้นะของจริงนี่คือผมไกด์กรเนี่ยนะครับยืนอยู่ที่ ยุโรปนะครับผมณตอนนี้นะครับณเหตุการณ์เวลานี้เนี่ยนะครับ และก็ช่วงวันนี้และก็เดือนนี้เนี่ยนะครับ มีอยู่สองประเทศที่นักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วสามารถมามาเที่ยวได้แล้วก็ไม่มีการกักตัวใดทั้งสิ้นเลยคือหนึ่ง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับฉีดวัคซีนทุกยี่ห้อ นะฮะ ฉีดวัคซีนทุกยี่ห้อ ยื่นวีซ่าตามปกตินะครับผมแล้วก็เดินทางมาผมใช้สายการบิน Emirates Airlines ผมไม่บินตรงนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนเครื่องเป็นยังไงบ้างผมใช้สายการบิน Emirates Airlines นะครับนั่งเครื่องบินมาเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ขึ้นเครื่องใหม่ตามปกติแล้วก็มาถึงสนามบินสวิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าได้เลยเพราะว่าสวิตเนี่ยรับวัคซีนทุกยี่ห้อนะครับเข้ามาเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวและเรายังสามารถเดินทางไปประเทศอื่นๆได้ อีกหลายๆประเทศตามที่เราต้องการใน เครือสหภาพเชงเก้นยุโรปนี้นะครับส่วนอีกประเทศหนึ่งเนี่ยคือประเทศฝรั่งเศสฉีดวัคซีนได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่มีข้อแม้ตรงที่ว่าซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์มเนี่ย เขารับไหมเขารับนะครับแต่จะต้องมีการกักตัวอยู่ นะฮะ เจ็ดถึงสิบ วันโดยประมาณนี้นะครับแอสตราเซเนกาไทยเนี่ยรับฉะนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าประเทศฝรั่งเศสได้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวคนไหนฉีดแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์อะไรก็แล้วแต่ครบโดสเนี่ยครับก็ไปเที่ยวฝรั่งเศสไม่มีการกักตัวแต่ถ้าเป็นซีโนแวคแล้วก็เป็น ซิโนฟาร์มเนี่ยยังอาจจะต้องมีการกักตัวกักตัว เจ็ดถึงสิบ วัน ดังนั้นแล้วแนะนำว่านั่งเครื่องบินมาเที่ยวมาลงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อน และเราเดินทางเข้าประเทศฝรั่งเศสได้ ทางรถทางรถไฟ ได้ทั้งหมดเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งรายการทัวร์ของกลุ่ม บี ซี Center Group ของเราเนี่ยจัดรายการลงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไว้ค่อนข้างหลายรายการทัวร์รวมแม้กระทั่งรายการที่ลงประเทศฝรั่งเศสได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายตุลาเป็นต้นไปของปีนี้เลยนะครับผม นักท่องเที่ยวคนไหนสนใจที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ สามารถที่ติดต่อกับบริษัททัวร์ใกล้ๆบ้านของท่านได้เลยนะฮะ อ่าไม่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 ได้ยากเลยฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อย เรามีใบฉีดวัคซีน ติดตัวติดกระเป๋าสตางค์ไว้แค่นั้นเองนะครับผมติดต่อ สอบถามรายการทัวร์และจองทัวร์ได้กับบริษัททัวร์ใกล้ๆบ้านเลยได้เลยนะครับ ทั่วประเทศไทยเริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงตลอดทั้งปีปีหน้าเลยนะครับ ถ้าจากนี้ไปปุ๊บประเทศอื่น ไม่มีการกักตัวแล้ว เช่น อิตาลี เช่นเยอรมัน นะครับ เช่นเนเธอร์แลนด์ เช่นเบลเยียม เราก็สามารถที่จะไปได้ อันนั้นก็ดูเหตุการณ์อีกทีหนึ่ง แต่ณตอนนี้คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เริ่มต้นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วไปทุกประเทศได้หมดเลยในช่วงนี้นะครับผม ดังนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมาเที่ยวยุโรปไม่ได้ ไปกินไปเที่ยว ไปพักได้ตามปกตินะครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่แมสกันแล้ว ยังไงเรียนเชิญนะครับผมในกลุ่ม บี ซี Center Group นะครับ เชิญนะครับ